เอ่อสิ่งที่น่าสนใจที่ผมอยากจะชวนดูวันนี้ก็คือไอ้นี่เลยนะ Bank ramp up use of new Fed facility created during crisis นะครับ หลายคนทราบกันดีเรื่องของการใช้มาตรการการช่วยเหลือของ Fed นะครับ เรียกว่า Bank Term Funding Programs ที่อนุญาตให้เอาบอนด์มาค้ำค้ำแล้วก็เอาเงินลงไปนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยพี่สนก็ได้ให้ดู liquidity คล้ายๆกับ คิว อี เนาะที่ฉีดเข้าไปนะฮะเรียกว่าย้อนกลับไป หก เดือนที่แล้ว ครึ่งปีที่แล้วไม่มีผลอะไรเลยนะ อุตส่าห์ คิว ที เกือบตาย ฉีดกลับเข้าไปเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะพูดกลับไปเหมือนเดิมนะ กลับไปเทียบเท่าประมาณเดือน เก้า ปีแล้ว ซึ่งสูงมากยังสูงอยู่เลยนะครับ เอ่อ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เอ่อ ตัวเลขที่อัดฉีดเข้าไปเนี่ย เนื่องจากพอเปิดไอ้ funding program แล้วเนี่ย ณ ปัจจุบันนะครับ มี institute มา borrow นะฮะ มา borrow from ไอ้ตัวไอ้ Bank Term Funding Program ไปแล้วเนี่ย ห้าสิบสาม billion กว่าๆ แล้วก็จาก ห้าสิบสาม เนี่ย พอเราเกิดไอ้ ไอ้ funding program จู่ๆเนี่ย last week เนี่ย rise ขึ้นอีกนะ sharply from สิบเอ็ด คือตอนแรกยืมแค่ สิบเอ็ด แล้วกระโดดกระชากไปที่ ห้าสิบสาม คืออัตราการเข้ามายืมเนี่ยมันรวดเร็วมากเลยนะ แสดงว่าอะไรฮะ ตัวเลขนี้มันบอกถึงอะไร มันบอกถึง depositor ครับ แห่ถอนกันนะ Silent Bank Run มันเกิดขึ้นจริงๆนะ ธนาคารพวกนี้ไม่มีเงินพอจะให้ทุกคนไปถอนนะ ทำไงครับ ก็ต้องมายืมเฟดเนี่ยแหละนะฮะ ทุกธนาคารเลย งั้นตัวเลขตัวนี้มันบ่งบอกแล้ว ชัดเจนว่าสัปดาห์เดียวจาก สิบเอ็ดจุดเก้า billion เนี่ย กระเถิบไปเป็น ห้าสิบสาม เนี่ยมันเกือบ ห้า เท่าตัวเลยนะ สัปดาห์เดียวเพิ่ม ห้า เท่าตัวมันไม่ใช่ตัวเลขที่น่ารัก แล้วถ้าสัปดาห์หน้ามันยังคงเกิดเหตุการณ์ เอ่อ ถอนอีก ถอนอีก ถอนอีกเนี่ย อืม ผมว่าเราอาจจะได้เห็นการขยับเขยื้อนของเฟดอีกครั้งนะ มาตรการที่เจเน็ตเยลเลนพูดว่าจะเข้ากระชับวงในจะดำเนินมาตรการอย่างเข้มข้นต้องทำอะไรบางอย่าง เพราะว่า bank run มันเหมือนเลือดไหล ถ้าเลือดไหลอย่างเงี้ยไหลไม่หยุดต้องห้ามเลือดให้ได้นะ ถ้าห้ามไม่ได้อะเราเลือดจะหมดตัวตายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ต้องทำยังไงก็ได้ให้คนหยุดถอน อ่ะ เพื่อนๆลองคิดดูถ้าเพื่อนๆเป็นธนาคารที่ไม่มีตังค์พอจะให้ทุกคนถอน แต่ว่าเราอยากจะให้ทุกคนหยุดถอนมันจะทำยังไง คำตอบคือยากชิบหายเลยนะ <laughs> ยากมากๆเลยนะ เพราะว่า เอ่อ คนนอกก็มองออกว่าข้างในคุณมีไม่ครบ อ่า เพราะคุณใช้ fractional reserve คุณมีไม่ครบ นะ แต่ที่อยู่ได้เนี่ย เพราะผมเชื่อมั่นคุณว่าคุณจะจ่าย อะไรแบบเนี้ย แล้วผมก็เลยไม่ไปถอนนะ คงไม่มีใครไปถอนเยอะหรอก แต่พอตอนนี้มันเกิดแรงถอนเยอะๆ เอ่อ รัฐบาลใช้วิธีแก้เกมด้วยการเพิ่ม funding program บอกไม่ต้องห่วง เรามี funding program เรามีเงินสนับสนุน ตัวเลขที่พูดมามันก็เหมือนเป็นแค่ตัวเลขอะ สำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ย ตัวเลขก็คือตัวเลขนะ จะสนับสนุนมาอีก สองหมื่นห้าพัน ล้าน แล้วอย่างไร สรุปฉันจะถอนได้ไหม ถ้าฉันถอนไม่ได้ สองหมื่นห้าพัน ล้านเทียบกับทั้งหมดที่มีมันเล็กไง มันไม่ได้เยอะมากมาย เพราะฉะนั้นฉันก็ไปถอนดีกว่า อะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะถ้าฉันไม่ถอนคนอื่นจะถอน มันจะเกิดอารมณ์นี้นะ ถ้าฉันไม่ไปถอน ฉันเชื่อมั่นในธนาคาร เชื่อมั่นที่คุณบอก แล้วเดี๋ยวฉันเป็นคนที่โง่ที่สุดในวงนะ คือ คือ คือกูไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะกูช่วยมึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีไง งั้นคนก็จะเริ่มคิดว่าต้องไปหรือเปล่านะ โดยเฉพาะในภาวะที่เนี่ยไอ้ Bank Funding Term กระโดดขึ้นมา ห้า เท่าเนี่ย ไอ้นี่โปรแกรมช่วยเหลือของคนถอนโดยเฉพาะเลยนะ น่าสนใจแล้วกันนะ น่าสนใจ ตัว borrow เองก็กระเถิบขึ้นนะครับ ตัวการปล่อยให้ยืมเนี่ย ยืมเงินไปเนี่ย last week จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปด billion นะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปด ตัวเลขพวกนี้แหละคือเงินที่มันคล้ายๆ คิว อี ที่ถูกอัดฉีดเข้าไปในระบบทั้งนั้นแหละนะ แล้วก็เหมือนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ ขาหนึ่งก็ลดดอกเบี้ย เอ้ย ขาหนึ่งก็เพิ่มดอกเบี้ย ขาหนึ่งก็อัดฉีดเข้าไป ก็น่าสนใจแล้วกันนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยังไงก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ตัวเลขมันบ่งบอกว่ายังคงเกิดการถอนอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ อืม แต่ว่าแค่ยังไม่เป็นข่าว เอ่อ มาดูต่อนะครับ Bank Chaos Test นะ ตอนนี้ก็ Bank ก็ยังเกิด Chaotic อยู่นะ คือความโกลาหลวุ่นวายนะฮะ หลายๆเรื่อง แต่ว่าตอนนี้ฮะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เอ่อ NASDAQ นะฮะ Composite เนี่ย ก็ยังลอยเท้งเต้งอยู่ด้านบนนะครับ เอส แอนด์ พี ยังลอยเท้งเต้งอยู่ด้านบน ในขณะที่ Regional Bank เนี่ยทรุดลงมาแล้วนะครับ คล้ายๆกับว่า เทรดเดอร์เองก็ยังไม่ตัดสินใจอะไรนะ หลายๆสินทรัพย์เนี่ยก็ยังลอยอยู่ด้านบนนะ รวมถึง Bitcoin ด้วยนะ ก็ลอยในจุดที่ตัวเองอยู่นะครับ ในขณะที่ เอ่อ sector bank เนี่ยก็ร่วงยับยับเลยนะ ช่วงนี้ ก็ดูกันต่อไปครับว่าธนาคารจะมีใครแตกอีก แล้วจะ export ไปได้ไกลแค่ไหน